รู้สึกสบายแล้วก็ลักชูมันรู้สึกได้ถึงความงามที่ปรากฏตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วค่ะลูก
โอ้ผมก็ดีใจนะคุณแม่พาคุณแม่มาสยามได้อ่ะโอ้ happy มากวันนี้
คนเราท่านแบบนึกขึ้นมาว่าเราอยากจะสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแม่เลือกมาที่ ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว
เตรียมตัวให้พร้อมกับงานแสดงสินค้าส่งออกที่ช่วยสนับสนุนสินค้าไทยของคนไทยไปด้วยกัน กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จัดงานสุดยิ่งใหญ่ที่คัดสรรสินค้าคุณภาพดีได้มาตรฐานส่งออก แถมลดราคาสูงสุดถึง 80% มาเลือกช็อปกันในงาน The Biggest Export 2025 ในระหว่างวันที่ 9-18 พฤษภาคม 2568 ภายในงานท่านจะได้พบกับเสื้อผ้าส่งออกจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง เครื่องหนังแบรนด์ไทย กระเป๋า รองเท้า ผ้าไหม อัญมณี และของฝากโอท็อปจากทุกภูมิภาค ณ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญา แล้วมาช็อปสินค้าไทยไปด้วยกัน